ขอเตือนภัยเรื่องเกี่ยวกับอากาศช่วงนี้แล้วกันอากาศร้อนอากาศแปรปรวนใช่ไหมแล้วสำหรับคนที่เป็น SLE เนี่ยอยู่ในอากาศที่ไม่ถ่ายเทอากาศร้อนจัด แล้วนาฬิกาชีวิตคุณตื่น สายหรือนอนดึก แล้วกินอาหารไม่ตรงเวลาและมาเจอสภาพอากาศร้อนอากาศอบอ้าวผสม บวกกับพฤติกรรม นาฬิกาชีวิตที่มันเปลี่ยน มันจะทำให้คุณมีอาการวูบค่ะ วูบ เป็นลมหน้ามืด น้ำตาล boost energy ไม่ทันความดันตกออกมาเตือนเพราะว่าอุ้ม ไปหาหมอมาด้วยอาการวูบมาแล้ว ซึ่งคุณหมอก็ บอกตามนี้เลยสาเหตุมันเหมือนกับว่าคนที่เป็น SLE อ่ะความดันมันจะต่ำอยู่แล้วใช่ไหมโดยปกติอ่ะแล้วทีนี้พอเรามาเจออากาศที่ไม่ดีบวกกับคุณภาพการนอนไม่ดีไม่ว่าจะเป็นการนอนดึกแต่ตื่นสายก็ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพการนอนของคุณดีเท่ากับการที่คุณนอนเวลาเดิมตื่นเวลาเดิมและการทานอาหารทานมากทานน้อยหรือว่าการทานอาหารรวบมื้อเดียว เช่นมื้อเช้ากลางวันรวบเป็นมื้อเดียวเนี่ยก็ไม่ดี ทานไม่ตรงเวลาก็เป็นพฤติกรรมการทานที่ไม่ดีเลยฉะนั้นมันทำให้ในการชีวิตคุณเปลี่ยนบวกกับสภาพอากาศที่มันไม่ดีก็ทำให้คนที่เป็น SLE มีอาการวูบเป็นลมน้ำตาลตก ได้ซึ่งคุณหมอก็ให้น้ำเกลือมาไว้ดื่มและแนะนำให้เราดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันการดื่มน้ำก็ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญประมาณนี้นะคะ